สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินหลังเกมกันอีกครั้งนะครับ แมนยูแพ้จุดเดิมๆอีกแล้ว ปัญหาเดิมๆจากฤดูกาลที่แล้ว ตามมาหลอกหลอน ไม่จบไม่สิ้นเสียที ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ที่ผ่านมา พวกเขาแก้แล้วแต่แก้ไม่ได้ หรือว่าไม่ได้แก้ แต่ในนัดนี้ก็มีบางจุดที่ดีขึ้น ส่วนทีมไบรตัน พวกเขาเล่นได้ตามมาตรฐานเดิมๆของพวกเขา เพียงแต่ทีมแมนยูเล่นต่ำกว่ามาตรฐานที่เล่นได้ในนัดแรกทำให้รูปเกมโดยรวมดูจะสูสีกัน ถ้าแมนยูเล่นได้ตามมาตรฐานที่เล่นได้ในนัดแรก ผมว่านัดนี้พวกเขาน่าจะชนะได้ ส่วนลูกของกานาโช ก็ต้องบอกได้คำเดียวว่า โคตรสวย เดี๋ยวเรามาคุยในรายละเอียดกัน แต่ก่อนอื่นเลยผมก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ โอเคเรามาเริ่มที่ไลน์อัพ 11 ตัวจริงกัน เริ่มกันที่ทีมไบรตันเจ้าบ้านกันก่อน ทีมนกนางนวลมาในแผน 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นเจสันสตีน โจเอลเฟลแมนกับแจ็คฮินเชวูดเป็นแบ็คขวาซ้าย ลูอิสดังและฟานเฮกเคเป็นคู่เซนเตอร์ เจมมินเนอร์และบิลลี่กิลมอร์เป็นมิดฟิลด์คู่กลาง มินเท เปโดร มิโตมะ เป็นมิดฟิลด์3ตัวบน และแดนนี่เวลเบกเป็นหน้าเป้า ส่วนทีมเยือนปีศาจแดง มาในแผน 4-2-3-1 เช่นกัน โอนาน่าเฝ้าเสา มาสราอุยและดาโลเป็นแบ็คขวาซ้าย แม็กไกวกับมาติเนสเป็นคู่เซนเตอร์ คาเซมิโร่กับเมนูเป็นมิดฟิลด์คู่กลาง ดีอาโลเป็นปีกขวา เมสันเมาส์เป็นมิดฟิลด์ตัวรุก มาร์คัสแรฟฟอร์ดเป็นปีกซ้าย และมีบรูโน่เป็น false nine พอเริ่มเกมในช่วงต้นครึ่งแรก ทั้งคู่ผลัดกันเพรสซิ่งสูง เพรสตรงกลางบีบให้คู่แข่งต้องขึ้นเกมจากทางด้านข้างทั้งคู่ ซึ่งทั้งคู่ก็ทำได้ดี แมนยูแก้เกมด้วยการให้โอนาน่าเปิดบอลยาว ข้ามแผงมิดฟิลด์ออกด้านข้างทั้งสองข้าง ซึ่งต้องขอชมว่านัดนี้โอนาน่าเปิดบอลยาวได้ดี ครึ่งแรกออกบอลสวยๆ ได้ถึง 3-4 ครั้ง มีอยู่ลูกหนึ่งน่าเสียดายมาก เป็นลูกที่โอนาน่าเปิดบอลยาว ให้กับดาโลกระโดดขึ้นแย่งบอลกับผู้เล่นของไบรตันจากทางปีกซ้าย และดาโลก็แย่งบอลได้ ก่อนที่จะครอสบอลเข้ากลางประตูให้อามัด แต่อามัดยิงไม่เข้าเอง พอเข้าช่วงกลางครึ่งแรก ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แมนยูไม่เพรสสูงไม่เพรสหนักหน่วงเหมือนต้นครึ่งแรก หรืออาจจะมองว่าทีมไบรตันแกะเพรสเก่ง ไล่ไม่จนสักที เลยอยากจะเก็บแรงไว้ก่อน ทำให้ทีมไบรตันเริ่มครองบอลตรงกลางกับพื้นที่ด้านขวาได้มากขึ้น ส่วนเกมด้านซ้ายของไบรตัน พวกเขาขึ้นเกมไม่ได้เลย เพราะมิโตมะถูกมาสราอุยเก็บใส่กระเป๋า ประกบติดปิดทางเล่นไว้หมด และจังหวะพลาดของมาสราอุย ซึ่งเป็นการพลาดจังหวะเดียวในเกมนี้ของมาสราอุยก็มาถึงจนได้ มันเป็นจังหวะที่มินเทได้บอลริมเส้นด้านขวา แล้วเขาก็เปิดบอลยาวไปยังหน้าปากประตูทีมปีศาจแดง มาสราอุยซึ่งยืนประกบมิโตมะอยู่ตรงแบ็คขวา แต่เขากลับทิ้งตำแหน่ง วิ่งหุบเข้ากลางคิดที่จะเข้าไปช่วยแม็กไกวตรงหน้าปากประตู บอลตกลงมายังจุดเกรงใจระหว่างมาสราอุยและแม็กไกวพอดี และทั้งคู่ไม่มีใครเข้าไปสกัดบอลเลย เมื่อบอลตกลงพื้นทำท่าเด้งออกหลังโกลแล้ว แต่บอลกลับติดไซด์บอลไซด์เข้ามาในสนามไปเข้าทางมิโตมะพอดี พอมาสราอุยหันกลับมาก็แจ้เอ๋ พอมิโตมะได้บอลเขาก็แปบอลเลียดผ่านหน้าปากประตู บอลผ่านหน้าทั้งมาสราอุยและแม็กไกวบอลผ่านไปถึงเมลเบกที่เขาวิ่งเข้ามาชาร์จบอลจ่อๆโล่งๆเข้าประตูไปทำให้ทีมไบรตันขึ้นนำปีศาจแดง1-0 ซึ่งมันเป็นปัญหาเดิมๆของแมนยูที่แก้ไม่หายสักที มันเป็นปัญหาการสื่อสารในแนวรับที่แย่ มันเป็นปัญหาการจัดระเบียบกองหลังที่ผิดพลาด ซึ่งมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาซ้ำๆหลายปีแล้ว จากนั้นอีกแค่1 นาที แมนยูเกือบได้ประตู แรชฟอร์ดยิงประตูได้แล้ว แต่ VAR ไม่ให้ เพราะตัวเขาล้ำหน้า จากนั้นรูปเกมก็สูสีเหมือนต้นครึ่งแรก และเมื่อจบเกมในครึ่งแรก ทีมไบรตันนำทีม manchesterunited 1-0 พอเริ่มครึ่งหลัง ไบรตันใช้วิธีแพ็คเกมแดนกลางทำให้แมนยูต่อบอลตรงกลางไม่ได้เลย พวกเขาจึงแก้เกมด้วยการโจมตีโดยใช้วิธีการโยนจากแบ็คทั้งสองข้าง โยนไปให้ปีกซ้ายขวาเข้าทำประตู หวังว่าจะดันมิดฟิลด์ของทีมไบรตันลงไปช่วยเกมรับ เพื่อให้มิดฟิลด์ตรงกลางของแมนยูต่อบอลได้ดีขึ้น ซึ่งในช่วงแรกๆก็ไม่ได้ผล เพราะทีมไบรตันเช็คกับดักล้ำหน้าได้ดี แต่พอถูกโจมตีบ่อยครั้ง กองหลังคู่เซนเตอร์ทีมไบรตันก็เริ่มแตกแถว เริ่มถอยลงไปช่วยป้องกันประตู แต่ว่าแผงมิดฟิลด์ไม่ถอยลงมาด้วย ทำให้ระยะห่างระหว่างกองหลังกับมิดฟิลด์ห่างมากจนเกินไป กลายเป็นเป้าให้แมนยูโจมตีตรงจุดนั้น โดยไม่ต้องกลัวการเช็คล้ำหน้า เพราะคู่เซนเตอร์ไบรตันดันถอยลงมาทำให้ไบรตันใช้แผนเช็คล้ำหน้าไม่ได้ จึงนำไปสู่การที่ทีมแมนยูได้ประตูตีเสมอ1-1 และเป็นที่มาจังหวะโคตรซวยของกานาโชด้วย พอทีมแมนยูได้ประตูตีเสมอ1-1 โมเมนตัมเริ่มเอนมาทางทีมแมนยู พวกเขาเริ่มครองเกมและบุกได้มากขึ้น แต่ก็ยังทำอะไรไบรตันได้ไม่ถนัดนัก เพราะพวกเขาเริ่มกลับมาแพ็คเกมแดนกลางทำให้รูปเกมเริ่มสูสีมากขึ้น เทนฮากจึงแก้เกมด้วยการส่งแม็กโทมิเน่ลงมาช่วยเคิร์กซี่ แก้ปัญหากับดักล้ำหน้าของไบรตัน แต่ว่าก็ไม่ได้ผล เกมทำท่าจะจบลงด้วยผลเสมอ1-1 กันอยู่แล้ว แต่ปัญหาเดิมๆของแมนยูก็กลับมาอีกครั้ง เมื่อผู้เล่นไบรตันได้บอลจากกรอบเขตโทษทางขวามือของทีมแมนยู ผู้เล่นแมนยูต่างก็วิ่งไปเทกองรวมกันอยู่ทางขวามือกันหมด ปล่อยให้ผู้เล่นทีมไบรตันยืนโล่งๆ ตรงเสาไกลอยู่ถึง2คน บอลถูกตักข้ามหัวนักเตะแมนยูไปให้ชูเอาเปโดนที่ยืนอยู่ตรงเสาไกล ขึ้นเทคโมงเข้าไปเป็นประตูชัย ให้ทีมไบรตันชนะทีม manchesterunited ไปได้2-1 ภาพรวมของเกมนี้ผมมองว่า ฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์ผู้จัดการทีมไบรตันวางแผนเกมนี้ได้ดี แพ็คเกมตรงกลางได้แน่น ตัดบรูโน่ออกจากเกมได้อย่างหมดจด พอตัดบรูโน่ให้ออกจากเกมไปได้ แมนยูก็กลายเป็นทีมดาดๆไม่มีพิษสงอะไรเลย และในความคิดของผม นี่คืออีกหนึ่งเกมที่แสดงให้เห็นว่า ผู้จัดการทีมปีศาจแดงเปลี่ยนตัวได้แย่และช้า ตามความคิดของผม ข้อ 1 ควรเปลี่ยนกานาโชมาแทนแรชฟอร์ดตั้งแต่ต้นเกม กานาโชวูบวาบกว่าแรชฟอร์ดอย่างเห็นได้ชัด ข้อ 2 ไม่ควรเปลี่ยนเมสันเมาส์ออก เพราะจุดเด่นของเมสันเมาส์คือการไล่บอล และทางที่ดีควรเปลี่ยนแม็กโทมิเน่ลงมาช่วยเมสันเมาส์ตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะ2คนนี้คือสายพละกำลัง ไล่บอลได้ดี เหมาะกับการแก้ไขสถานการณ์ทีมที่แพ้เกมแดนกลางได้ดีแบบนี้ ผมว่าตอนนี้เก้าอี้ของเอริกเริ่มมีไออุ่นขึ้นมาแล้วล่ะ ตอนนี้เก้าอี้ของเขาไม่ถึงกับร้อนหรอก แต่ว่าถ้าเขายังแก้ปัญหาเดิมๆของทีมไม่ได้ เขาก็มีสิทธิ์คุมทีมปีศาจแดง ได้ไม่ถึงช่วงปีใหม่ เพื่อนๆล่ะเห็นด้วยกับผมไหม ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ คราวนี้เรามาลองตัดเกรดให้คะแนนผู้เล่นทั้งสองทีมกัน เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์ให้คะแนนกันเข้ามากันได้นะครับ เรามาเริ่มที่นักเตะของทีมปีศาจแดงกันก่อน เรามาเริ่มกันที่โอนาน่าผู้รักษาประตูกัน เกมนี้ภาพรวมของเขาไม่ถึงกับแย่ เกมนี้เขาไม่ถึงกับออกแรงเซฟมากนัก เพราะลูกยิงส่วนใหญ่ของทีมนกนางนวลก็ไม่ได้ห่างจากตัวเขาเลย ส่วน2ประตูที่เสียไป ก็ล้วนแต่เป็นลูกจ่อๆทั้งนั้น โทษเขาไม่ได้หรอก แต่ในครึ่งแรก เขามีจังหวะออกบอลสวยๆ ได้ 3-4 ครั้ง นัดนี้ผมให้ 6.5 มาถึงมาสราอุยแบ็กขวา ถ้าไม่นับลูกที่เสียประตูแรก เกมนี้เขาทำผลงานได้ดีเลย ประกบตัวมิโตมะได้อยู่หมัด แถมครึ่งหลังยังจ่ายให้อามัดดิยาโลหลุดขึ้นไปทำประตูได้ด้วย แต่ผมลืมลูกที่ทำให้เสียประตูแรกไม่ได้ จากเดิมที่อยากให้ 9 แต่ขอหักลูกเสียประตูเหลือแค่ 8 ก็แล้วกัน ข้ามมาที่ดีเอโกดาโลแบ็กซ้าย ในนัดนี้เขาทำผลงานได้ดี เด่นทั้งเกมรุกและรับ นัดนี้ผมให้ 7.5 คอปปี้เมนูนัดนี้เขาเล่นได้ไม่ดีเลย ช่วยเกมแดนกลางทีมปีศาจแดงไม่ได้ นัดนี้ผมให้แค่ 4 คาเซมิโร่นัดนี้เขาดีกว่าเมนูเล็กน้อย เขายังใช้ประสบการณ์ช่วยประคองเกมแดนกลางไว้ได้บ้าง นัดนี้ผมให้ 4.5 ขึ้นมาที่อาเมดดิยาโลกันบ้าง นัดนี้เขาเด่นมาก ลากเลยวูบวาบได้ดีแถมยังทำประตูได้ด้วย นัดนี้ผมให้ 9 เมสันเมาส์นัดนี้เขามีดีที่ขยัน ไล่บอลทำหน้าที่ปิดทองหลังพระได้ค่อนข้างดี นัดนี้ผมให้ 6 มาร์คัส แรชฟอร์ดนัดนี้ผมมองว่าเขาดีขึ้นเล็กน้อย เขาหาช่องทำประตูได้ถึง2ครั้ง แต่ก็ไม่เป็นประตูทั้ง2ครั้ง นัดนี้ผมให้ 5.3 บรูโน่ แฟร์นันด์นัดนี้เขาเป็นเป้าหมายถูกประกบตายทั้งเกม ทำให้เกมนี้เขาเล่นได้ไม่ออกเลย นัดนี้ผมให้ 4.5 มาถึงตัวสำรองกันบ้าง โจชัว เคิร์กเซ่นัดนี้เขาไม่ค่อยได้บอล อาจจะเป็นเพราะเกมนี้แมนยูขึ้นเกมทางด้านข้าง เขาจึงไม่ค่อยได้บอล แต่ตอนที่เขาไม่ได้บอลเขาก็วิ่งทำทางได้ดี นัดนี้ผมให้ 5.5 อเลฮานโดร กานาโชนัดนี้เขาทำผลงานได้ดีพอๆกับอาเมดดิยาโล แต่เขาโคตรซวยทำประตูไม่ได้ นัดนี้ผมให้ 7.5 ส่วนสำรองคนอื่นๆ ผมไม่ให้คะแนน เพราะเขามีเวลาในสนามน้อยเกินไป มาที่ทีมนกนางนวลเจ้าบ้านกันบ้าง ผมจะให้คะแนนเฉพาะบางคนนะ เจสันสตีนนัดนี้เขาไม่ได้รับบททดสอบอะไรมากนัก แต่ผลงานโดยรวมเขาทำผลงานได้ดี นัดนี้ผมให้ 6 คู่เซนเตอร์ทั้งสองคนต่างก็ทำผลงานได้ดี เพียงแต่ลูกที่โดนตีเสมอ1-1 พวกเขาทั้งสองคนมีส่วนพลาด จากเดิมที่ผมจะให้ 8 ผมจะลดลงเหลือแค่ 7 เจมินเนอร์เขายังแข็งแกร่งในเกมรับ วิ่งพล่านไปทั่วสนามได้อย่างไม่มีวันหมด นัดนี้ผมให้ 7.5 บิลลี่กิลมอร์เขาก็เป็นนักเตะประเภทเดียวกันกับเจมินเนอร์ แต่เขาหนุ่มกว่า ทำให้เขาวิ่งไล่บอลได้สุดกว่า ผลงานในนัดนี้เขาเด่นมากเลย ผมให้ 8.5 ยานคูบ้ามินเทนัดนี้เขาวุบวาบทำเกมริมเส้นได้ดี แต่การจ่ายบอล การออกบอลยังทำได้ไม่ดี นัดนี้ผมให้ 7 คาโอรุมิโตมะ ถ้านัดนี้เขาไม่ได้ทำแอสซิสต์ประตูแรก ผมจะให้เขาแค่ 4 เพราะเขาโดนมาซาราอุย ประกบติดเล่นไม่ออกเลย แต่เมื่อเขาทำแอสซิสต์ได้ ผมให้เขา 5 ชูอัลเปโรนัดนี้เขาทำได้ดี พักบอลแดนหน้าได้ จ่ายบอลให้เพื่อนได้ แถมยังยิงประตูได้อีก นัดนี้ผมให้ 9 แดนนี่เวลเบกนัดนี้เขาทำประตูได้ แต่ในภาพรวม เขายังทำผลงานได้ไม่ดีนัก หายตัวไปจากเกมบ่อยครั้ง นัดนี้ผมให้ 7 แล้วเพื่อนๆล่ะให้คะแนนกันอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ส่วน EP ต่อไป ผมจะทำหลังเกมคู่ของทีมแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับทีมอาร์เซนอลนะครับ เพื่อนๆช่วยกันเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ ผมก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ